ยัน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 ผู้สี่อื่นผู้บ่าวมานั่นละนานนาวันนี้นละนานนาวันนี้นาทางตาเจ้าสักไทยในทางตาเจ้าสักไทยในฉันอยากเป็นใคพ่อแม่เจ้าดีขันพุกเจ้าพี่การเอื้อยกันพุกเจ้าพี่เจ้าการเอื้อยกเอื้อยการเอื้อยเจ้าก